สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาพบกันในวิชาภาษาไทยพื้นฐานนะครับ หนังสือที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือหนังสือทักษะภาษานะครับ ให้เด็กๆเตรียมขึ้นมากันเลยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย หน้าที่เราจะ หน้าที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ห้านั่นเองนะครับอ้าว เป็นเรื่องของการเรียงคำให้เป็นประโยคนะครับ ตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราอ่านข้อความจากตัวอย่างกันก่อนเนาะ ตกใจ ไก่ในเล้า พึบพับ กระพือปีกกัน เอจะเรียงข้อความให้เป็นประโยคได้ยังไงนะ อ้าวมาดูเฉลยตัวอย่างกันดีกว่านี่เลยตัวหนังสือสีแดงนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเอาเอาข้อความมาเรียงใหม่นะครับเรียงให้ติดกันแบบนี้เลยนะครับ อ้าว ไก่ในเล้าตกใจ กระพือปีกกันพึบพับอ้าวเด็กๆเรียงกันถูกไหมเอ่ย อ่าทีนี้มาดูแบบฝึกหัดของเรากันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอ่าข้อที่หนึ่งมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างเอ่ย อ่ามาดูคำที่หนึ่งกันดีกว่านะครับคำที่หนึ่งมีคำว่า มีเสียงดัง คำที่สองมีคำว่า โป๊กเป๊ก คำที่สามมีคำว่า กระดึง เอจะเอามาเรียงเป็นประโยคได้ยังไงกันนะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ยอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูข้อหนึ่งก่อนนะครับ นี่เลย กระดึงมีเสียงดังโป๊กเป๊กนั่นเองอ้าว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เอาที่เหลือเด็กๆสามารถทำกันได้ไหมเอ่ย ทำกันได้อยู่แล้วเนาะอ่ะมีทั้งหมดกี่ข้อกันนะอ้าวมีแค่สามข้อนั่นเองแต่ยังไม่เสร็จเท่านี้นะครับอ้าวยังมีอีกเนาะ อ้าวมาดูข้อที่เจ็ดนะครับ อ่าเขาบอกว่า เลือกคำในวงเล็บมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ เลือกคำในวงเล็บ มาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องเนาะเอ้า มีข้อความมาให้นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ข้อนะครับมีข้อความมาให้แล้วก็มีคำในวงเล็บมาให้นะครับเอ้าเราก็ต้องเอาคำในวงเล็บเนี่ยไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ อ้าวมาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะครับ ข้อหนึ่ง น้องถักผมจุดๆ มอง จุดจุดจุดเพลินอ้าว น้องถักผมอะไรกันนะคำในวงเล็บมีคำว่า เปียกับคำว่าเสียเนาะอ้าวมีคำว่าเปียกับคำว่าเสียนะครับ อ่าทีนี้ มาเติมคำลงในช่องว่างกันดีกว่านะครับ น้องถักผมเสียใช่ไหมเอ่ย คงไม่ใช่เนาะอ้าว เอาใหม่นะครับน้องถักผม เปียนั่นเองอ่า มองมองอะไรดีครับอ่าน้องถักผมเปียมองเหลือกี่คำเหลือหนึ่งคำนะครับ มอง เสียเพลินนั่นเองนะครับเอายากกันไหมเอ่ยเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ้าวถ้าไม่ยากก็ทำกันมาได้เลยนะครับมีแค่สี่ข้อนะครับอ้าว ทีนี้ถ้าเกิดเด็กๆทำเสร็จกันแล้วนะครับมาดูหน้าต่อไปกันดีกว่า โอ้โหหน้าที่หกนั่นเองนะครับ หน้าที่หก อ่าคำชี้แจงเขาบอกว่า โยงเส้นจับคู่คำที่มีตัวสะกดแม่เดียวกันอ้าว โยงเส้นจับคู่คำที่มีตัวสะกดแม่เดียวกันอ้าวจำได้ไหมเอ่ยมาตราตัวสะกดที่เราได้เรียนกันไปตอนป .หนึ่ง จำกันได้ไหมครับอ้าวทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันก่อนดีกว่าเนาะอ้าวคำศัพท์ด้านนี้นี่นี่นี่อ่า มีคำคำที่หนึ่งคำว่า มอง คำที่สองคำว่า ถาม คำที่สามคำว่าก้อน คำที่สี่คำว่าพลาย คำที่ห้าคำว่าปาก คำที่หกคำว่าเขียว คำที่เจ็ดคำว่าเก็บ คำที่แปดคำว่ากวาดอ้าว ทีนี้มาดูคำด้านนี้นะครับด้านขวามือเนาะอ้าว คำที่หนึ่ง คำว่าเย็น คำที่สองคำว่าพร้อม คำที่สามคำว่าบ้าง คำที่สี่คำว่าถ้วย คำที่ห้าคำว่าเอว คำที่หกคำว่าเรียก คำที่เจ็ดคำว่าแปดคำที่แปดคำว่าลูบนั่นเองอ้าวเขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่คำที่มีตัวสะกด แม่เดียวกันใช่ไหมอ้าวทีนี้เขาบอกว่า ให้สังเกตคำที่มีตัวสะกดนะครับตัวสะกดอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าอย่างเช่นคำว่ามองนี่คำว่ามองเนาะตัวสะกดอยู่ตรงไหนเอ่ยตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนั่นเองนะครับเอาคำนี้คำว่ามองง มองอ่าพยัญชนะตัวสุดท้ายก็คือตัวอะไรเอ่ย งองูนั่นเองงองูอยู่ในแม่อะไรนะจำได้ไหมเอ่ย งองูอยู่ในแม่ แม่กงนั่นเองอ้าวใครจำได้เก่งมากๆเลยนะครับอ้าวทีนี้ เราต้องมาดูว่าคำไหนนะคำด้านขวาเนาะพอเราดูคำด้านซ้ายมือแล้วเราก็ต้องมาดูคำด้านขวามือว่าคำไหนนะที่มี ตัวสะกดเป็นแม่กงเหมือนกันนะครับอ้าวมีคำไหนเอ่ยคำว่าเย็นใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอ้าวคำว่าพร้อมใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่นั่นเองนะเอาคำว่าบ้างใช่ไหมคำว่าบ้าง เอาคำว่าบ้างมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงไหมเอ่ย อ้าวเป็นงองูเหมือนคำว่ามองเลยแปลว่าใช่ไหมครับ อ้าวใช่นั่นเองอ้าวเราก็พอเจอคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กงเหมือนกันแล้วเราก็ทำไงครับขอให้เราทำไง ให้โยงเส้นจับคู่นะครับอ้าวเราก็โยงเลยนะครับเด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นจับคู่คำด้วยนะครับ อ้าวโยงมาแล้วนะครับ ต่อไป ต่อไปคำว่าอะไรครับเนี่ยดูคำด้านซ้ายก่อนเนาะต่อไปคำว่า ถออามออ่านว่า ถามนะครับถามสะกดด้วยตัวอะไรครับเนี่ย ด้วยตัวมอม้าเนาะเอามอม้าเป็นแม่อะไรเอ่ยจำได้ไหม มอม้าก็คือแม่ กลมนั่นเองเอาแม่กลมนั่นเองพอดูคำด้านซ้ายแล้วเรารู้แล้วว่าคำว่าถาม ก็คือตัวสะกดก็คือมอม้าอยู่ในแม่กลมนะครับทีนี้เราก็มาดูคำด้านด้านนี้นะครับด้านขวานะครับเอาคำไหนที่ มีตัวสะกดเป็นอยู่ในมาตราแม่กลมบ้างเอ่ยเอาเย็นใช่ไหมเย็นใช่ไหมไม่ใช่แน่นอนเลยนะเอาคำว่าอะไรเอ่ย คำนี้คำว่าพร้อมใช่ไหมเอาสังเกตดูตัวสะกดเหมือนกันไหมครับ เอาถ้าเหมือนกันก็แปลว่าอยู่ในมาตราแม่เดียวกันก็คือแม่กลมนั่นเองอ้าวเจอแล้วก็โยงเส้นกันเลยนะครับ อ้าวต่อไปนะครับมาดูคำด้านซ้ายนะครับคำด้านซ้ายนี่คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ้าวเก่งมากเลยอ่านว่า ก้อนนั่นเองเอาคำว่าก้อนนะครับตัวสะกดคือตัวอะไรเอ่ย ตัว นอหนูนั่นเองนอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไรนะ อ้าวนอหนูอยู่ในแม่ แม่ แม่กลนั่นเองอ้าวทีนี้เราก็มาดูคำด้านขวามือนะครับ อ้าวคำนี้หาไม่ยากเลยเนาะคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กลก็คือคำไหนคำที่หนึ่งนั่นเองนี่คำนี้คำว่าอะไรครับ คำว่าเย็นนั่นเองเราก็ ลากโยงเส้นไปด้วยเลยนะครับใช้ไม้บรรทัดนะครับเส้นจะได้ตรงสวยงามนะครับ เอาเราใช้ดินสอโยงก็ได้นะครับไม่ต้อง ใช้สีแบบคุณครูก็ได้คุณครูทำให้ดูเราจะได้ ไม่สับสนเนาะไม่สับสนเส้นนะครับเอาต่อไปมาดูคำด้านซ้ายนะครับคำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า พลายนะครับพลายนะครับเอาพลายตัวสะกดคือตัวอะไร ตัวยอยักษ์นั่นเองยอยักษ์อยู่ในแม่อะไรนะจำได้ไหมเอ่ย ยอยักษ์อยู่ในแม่ เกยนั่นเองเอายอยักษ์อยู่ในแม่เกยทีนี้เราก็ต้องมาดูคำด้าน ขวามือแล้วว่าเอ๊ะคำไหนกันนะที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยเนาะเอาดูง่ายๆเลยโอ้โหอยู่ตรงข้ามกันเลยนี่ก็คือคำว่าอะไรครับ คำว่า ถ้วยนั่นเองอ่าเจอแล้วก็ลากโยงเส้นจับคู่คำกันเลยนะครับอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดด้วยนะครับเส้นจะได้ออกมาสวยงามเนาะเอาต่อไป มาดูคำด้านซ้ายครับคำด้านซ้ายคำว่าอะไรเอ่ยนี่ง่ายๆเลยคำว่า ปากนั่นเองเอามาดูตัวสะกดนะครับตัวสะกดคือพยัญชนะอะไรครับเนี่ยตัวอะไรเอ่ย กอไก่นั่นเองกอไก่อยู่ในมาตราแม่ กกนั่นเองเอาจำได้ไหมครับมาตราแม่กกอ่าต่อไปมาดูคำด้านขวามือนะครับอ่ามาดูคำด้านขวามือว่าคำไหนกันนะมันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกเนาะ อ้าวคำนี้คำว่าเอวใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวสะกดเนี่ยมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเลยนะครับอ้าวทีนี้คำต่อไปคำว่า เรียกนั่นเองอ้าวเรียกตัวสะกดก็คือตัว กอไก่นั่นเองอ้าวใช่ไหมครับใช้มาตราแม่กกไหมเอ่ย อ้าวใช่นั่นเองนะครับเราก็ โยงเส้นจับคู่คำเลยนะครับอ้าวต่อไป มาดูคำด้านซ้ายมือนะครับคำด้านซ้ายมือคำนี้คำว่าอะไรเอ่ย คำว่า เขียวนั่นเองเอาเขียวนะครับ เนาะอ่าทีนี้เขียวตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรครับเป็นตัวอะไรนี่ เป็นตัววอแหวนนะครับวอแหวนอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย แม่เกลนั่นเองเอาทีนี้มาดูคำด้านขวามือคำไหนกันนะที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกลเจอกันไหมครับเด็กๆเอาถ้าเจอแล้วก็ลากเส้นกันเลยนะครับก็คือคำว่าอะไรครับ คำว่าเอวนั่นเองอ้าวเก่งมากเลยนะครับอ้าวต่อไป คำต่อไปนะครับคำนี้มาดูคำด้านซ้ายมือนะครับคำด้านซ้ายมือคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า เก็บนั่นเองเอาเก็บตัวสะกดคือตัวอะไรครับ ตัวบอใบไม้เอาตัวบอใบไม้ตัวบอใบไม้อยู่ในแม่อะไรเอ่ย ใครตอบได้บ้างครับ แม่กบนั่นเองเอาแม่กบทีนี้มาดูคำด้านขวานะครับคำด้านขวาคำไหนกันนะที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กบเนาะเอาเหลืออยู่สองคำแล้วนะครับ คำว่าแปดกับคำว่าลูกเอาเด็กๆตอบกันได้ไหมเอ่ย ก็คือคำว่ารูปนั่นเอง เอาเก่งมากเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปคำสุดท้ายนะครับ เอาคำสุดท้าย คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้อ่านว่า ควาดนั่นเองนะครับ มาดูควาดตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรครับ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวสุดท้ายใช่ไหมอ่า ก็นี่เลยนะครับ ตัวดอเด็กนะครับ ดอเด็กอยู่ในมาตราแม่อะไรเด็กๆจำได้ไหมครับ อ่า ทีนี้มาดูเหลือคำเดียวคำสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ก็คือคำว่าแปดนั่นเองนะครับ ดู พยัญชนะ อ่า ดูตัวสะกดนะครับ ดูตัวสะกดก็คือดอเด็กเหมือนกันนะครับ ควาดก็อยู่ในแม่ กดนั่นเองนะครับ เอาลากเส้นไปเลย ชืบ อ้าว ถูกต้องไหมครับ เด็กๆเหมือนกับคุณครูไหมครับ อ้าว ใครทำเสร็จแล้วทั้งสองหน้าก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับ อ้าว เขียนชื่อเลขที่กันมาให้ชัดเจนด้วยนะครับ อ่า หรือใครจะพิมพ์ชื่อเลขที่ตัวเองมาก็ได้นะครับ อ่า วันนี้สวัสดีครับ